ข้อที่ 15 ผู้นำผู้ปกครองประเทศในอดีต นิยมสร้างวัดอารามศาสนสถาน เพราะคิดการไกลสร้างคนที่เป็นทรัพยากรมนุษย์ หวังเป็นการลงทุนเพื่อพัฒนาสังคมในระยะยาว แต่ปัจจุบันผู้นำผู้ปกครองประเทศกลับส่งเสริมให้ประเทศมีบ่อนกาสิโน แต่ปกปิดไปเรียกว่าสถานบันเทิงครบวงจร การท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างและการพนันออนไลน์ จะถือได้หรือไม่ว่าผู้นำผู้บริหารประเทศในปัจจุบันคิดแต่ประโยชน์เฉพาะหน้าไม่มองการไกล ขาดวิสัยทัศน์ที่เหมาะสม จะทำให้ประเทศทรุดต่ำลงในอนาคตหรือไม่ ครับ
มันเป็นคำถามที่ผมคิดว่าชัดเจน
ครับ
อยากตอบว่าใช่ไหม ว่าคุณคิดจะสร้างวัดวาอารามสร้างศาสนสถานคิดระยะยาวเพื่อที่จะสร้างคน
อืม
ไม่ใช่จะเอาเงินเอาแบบมักง่ายไปล้วงกระเป๋าคนเล่นทั้งหลายเอามาแบ่งกัน
ครับ ครับ
ผมคิดว่า มันเป็นความมักง่ายที่ไม่ได้สร้าง คนไม่ได้สร้างสรรค์ประเทศไทยมันจะมีปัญหามันจะอยู่ไม่ได้มั้งครับถ้าเรา มีผู้ปกครองประเทศที่คิดอย่างนี้